วันนี้เราจะเล่นแบบ บท ธรรมดากันนะลืมแนะนำตัวเลย เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยท่านนำตังทอนเด็กดีวันนี้ผมจะมาเล่น Stickman 3D ผมอ่านชื่อผิด ขออภัยครับ เราจะเล่นไว้กับไอ้ตัวนี้ด้วยกันนะครับ เดือกระดาษแรกเลยสัตว์เอ้ย เอ้ย ท่าชาร์จเอ้ยท่าชาร์จเตะไข่ ถ้าเตะไข่อยู่นี่ นี่กระโดดถีบ กันก่อนกันไม่ได้เรากันไม่อยู่ เสียงก็เหมือนด้วย หนึ่งหนึ่งคืออะไร ท่านี้ง่ายมากเลย โอ้ย โอเคครับ ไฟ ก็เล่นมันแค่ครึ่งชั่วโมงแน่เลย พี่หมี กูเต้นอีกแล้ว
Round one. Fight.
ไฟ ไอตัวแหลมๆเนี่ยเหมือนไอตัวเหลี่ยมๆมากเลย มีตัวหัวขาดป่ะ แล้วก็ตัวอ้วน น่าจะเจอแฮกเกอร์กูอยากเจอแฮกเกอร์ที่หาเลยเนี่ย มันอัปเดตนี่หว่า ไม่น่าตอนนั้นถึงไม่มีแฮกเกอร์ มันเป็นเกมเก่าแล้วนะครับ โอเคเกมขวด ขอไม่เล่นนะจ๊ะ ผมจะ cast ได้เร็วที่สุดนะครับ มันเสียเวลามากเลยเสียเวลากินข้าวกูเนี่ย โอ้ยเจอรัวๆเลย ไม่ก็เก่งเกิน กูเดิน3-0นั่นเนี่ยแม่มลุมกูได้ โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้โห ลอง ไฟหนึ่งเรา โอเคลอง มันกินเวลากู กูจะกำจัดมือให้เสร็จเลยกัน โอเค ลองยอมแพ้มัน เพราะมันเก่งเกิน
Round one. Fight!
โอเคนะ กูไม่เคยแพ้มึงเลยนะพวกมึงเลยนะกูไม่เคยแพ้ ลุยให้มันแตกกระจายหน่วยหัวใจ และคอมแฟก โอ้ยแม่งกันอยู่ได้ กูไม่มีโอกาสได้ถีบมึงเลยเนี่ย ลุยให้มันแตกกระจาย ลุยมันแตกกระจาย โอเค กูไม่เคยแพ้ใคร นี่ แม่งเก่งเกิน กลัวเขียว กูต้องแพ้แน่เลย นี่ โอเคเจอตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่เคยแพ้ใคร ปล่อยพลังได้ปะวะ อยากเห็นมันปล่อยพลังวะ โอเค ตะลุมบอล
Round two. Fight.
นี่เตะอย่างเดียว ชาร์จก่อนมึงไม่มีโอกาสชนะกูหรอก อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวแพ้ เบอร์2ป่ะวะ นี่ เน่วู้ ที่อะไรวะเนี่ย โฆษณาโฆษณา โอ้โห ไปนั่นดาว โอ้โหมึงดูดเหี้ยอะไรขนาดนั้นเนอะ
Round one. Fight.
เจอกันอีกแล้ว รอบนั้นกูเจอกันหมดยากใช่ไหมกูจำได้ ถ้าใครจำกันได้เนาะ กูตะลุมบอลให้มันเสร็จไป กูจะได้มีเวลากินข้าวกูยังไม่กินมื้อเช้าเลยเนี่ย โอเค รีบทำให้เสร็จ โอเค บรรยายไปด้วยเล่นไปด้วย โอ้ย ใครติดตามมั่ง ก็มี4คนนะครับ คือครอบครัวทั้งนั้นเลย คนที่ติดตาม โอเค โอเคมึงกูจะถีบมึง เตะไข่ เตะไข่ เตะไข่ได้เวลา จะชาร์จแม่งให้หมดเลยโอ้ยกูโดนต่อย กูโดนลุมเลยอ่ะ โอ้นี่ไง ดีนะกันไว้ ขอโทษที่มาเชิญนะครับ พอดีงานยุ่ง นิดหน่อย เจอกับทหารนาซี่ นาซี นาซี นาซี่ เรียกว่านาซี่ดีกว่า โอเค เจอกับทหารนาซี่ นาซี นาซี โอเค รถชนแล้วอีห่าเอ้ย เกมนี้น่าจะเล่นยากนะครับ ทำให้มันเสร็จๆไปเถอะ ขอร้องแหละ กินเวลากูนั้นเนี่ยโฆษณาเนี่ย กูจะเล่นให้เสร็จจบๆไปน่ะ
Round two.
เสียท่า อย่าให้กูเสียท่านะ กูจะลุม กูจะลุมมึง ดื้อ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  เออ ROV โอเค ROV เรียกว่านาซี่แล้วกัน นาซีมันจะไม่ดีครับผม ทหารนาซี่มันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นางฟ้า หลาน Star Wars ใช่ไหมเนี่ย ตืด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  11 นาทีแล้วเนี่ย เสร็จยังวะ โอเค เล่นไปเรื่อยๆ กว่ากูจะตายนั่นแหละ แล้วก็เจอหัวขาดใช่ไหม ถ้าเสร็จตัวนี้ไปเนี่ย กูขอร้องเถอะ ให้เจอไอ้แปดตัวในตำนาน ขนาดสี่ตัวในตำนานยังไม่โผล่มาเลย ตำนานได้กล่าวไว้ว่ามีแปดตำนาน มีแปดนักรบในตำนาน คือแฮกเกอร์ แล้วเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ กูจำไม่ได้ ปีก โอเค ไอ้เหี้ย โฆษณาอีกแล้วเว้ย โอ้โห เกมได้อันนี้ยากนะเนี่ย กินเวลากู แม่งกินเวลากูไปนานมากเลยไอ้โฆษณาเนี่ย กูเกลียดโฆษณา เจอเพื่อนละ เพื่อนที่ใช้เวลาพลังเดียวกัน เนี่ยพลังเดียวกันเลยอ่ะ มึงอย่าเตะกูนะกูจะเตะมึงให้คว่ำเลยโอ้โห กู เกมไอ้หัวเหลี่ยมนั้นเก่งไว้หัวเหลี่ยม ไอ้เกมนี้อีกโอเค กูจะได้เวลากินข้าวแล้วเนี่ยโอเค30เบอร์
Round two.
เมื่อไหร่กูจะเตะมึงให้กระจายเนี่ย กูจะใช้ท่าเดียวเลย เราเป็นผู้ใช้พลังเดียวกันแต่ว่ามึง ผู้บังคับคนละคนกันนะคะ ไม่ได้ตด โอเค เฮ้ยสี่ตัวในตำนานโผล่มาจริงว่ะ เก่งปะวะ สี่ตัวในตำนานไม่แปดตัวในตำนานเหรอ มา แปดตัวในตำนานใช่ไหมกูจะเจอแฮกเกอร์แล้ว แปดตัวในตำนานแปดตัวในตำนาน เหลืออีก7ตัว ที่กูยังไม่ได้สอยเลย เรายังไม่เจอไอ้หัวขาดเลยเนี่ยหัวขาดเหรอ ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่สี่ตัวในตำนานแน่นอนเป็นตัวกากอีก โอเค กินเวลากูนานเลยนะ โอ้ยเฮีย ชีวิตจริงกูหัวร้อนไปตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ยเฮียวอก มึงก็เอ็กไปดิ โอ้ยยังชน โอเคกูไม่เล่นละ คนบอก โอเค มึงคือไอ้กระจอกในตำนานนี่นากูอยากเห็นแปดตัวในตำนานเนี่ย แฮกเกอร์กับเฮียอะไรก็ไม่รู้ มึงคือสี่ตัวในตำนานป่ะ เฮ้ยแปดตัวในตำนาน มันกัน เฮ้ย กูเจอแฮกเกอร์ แปดตัวในหนึ่งเย็บแปดตัวในตำนานนี่หว่า กูเจอได้ไงวะ แปดตัวในตำนานเหรอ แปดตัวในตำนานหรือ แสดงว่าไอ้เกมนั้นสี่ตัวในตำนานก็ไม่โผล่มาเลยดิ โอเค วู้เจอสี่ตัวในตำนานแปดตัวในตำนานแล้ว เหลืออีกหกตัวที่กูไม่ได้สอยปะ ไอหัวขาดกับไออ้วนยังกูยังไม่เจอเลย กูจะสอยหมดอะ16 นาที แต่21 นาทีแล้วเนี่ย ต้องเจอเลย16 นาทีเออ แม่งแฮกเกอร์แฮกเกอร์จริงปะเนี่ย นั่นไง มึงคือสี่ตัวในตำนานป่ะ แปดตัวในตำนานกูเรียกผิดหมดเลย มันต้องโผล่ด่านสายลุงไม่ใช่เหรอ กูจำได้อยู่ กูจะเจอโอ้ย เอ้ามึงโผล่มาทำไมอีกเนี่ย ถ้าเจอตัวซ้ำกูไม่เล่นแล้วนะ โอเค กูจะสอยมึงเลย สอยมึงให้ สิ้นภาพเลย กูยังไม่เจอไอ้หัวขาดกับไอ้ โอ้ย พูดนาน เฮ้ย ปล่อยพลังได้ด้วยดีกว่า กูอยากเห็นพลังของมึงมานานแล้ว พวกมึงไม่ได้ปล่อยมาเลย ของขึ้นเหรอ ของมึงขึ้นเหรอ โอเคนะครับ กินเวลากูโฆษณา กินเวลากู กูจะเล่นต่อแล้ว
Round two.
เวลากู กินเวลากูเว้ย โฆษณาเอ้ย กูปิดเน็ตก่อนก็ได้นะ โอ้โห ไม่สีเลือดเลยกู เฮ้ย กูเจอตัวเทพแล้วเว้ย สี่ตัวตำนาน สี่ตัวในตำนานหรือ มาเจอตัวใหม่ๆเลย โอเค สานต่อกันมัน
Round two. Fight.
เทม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  ตัวที่ไม่เคยเห็นก็โผล่มากันจังเนาะ อย่างแฮกเกอร์ กับไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวสีชมพูเนี่ย มาเต็มเลย กูสอยไปสามตัวแล้วเนี่ย แปดตัวตำนานเนี่ย กินเวลากูไปซะเลย กินเวลากู อ่ะ เราเจอกันอีกแล้ว อ่ะ ขอไม่เล่นแล้วกันครับ กูเจอตัวไหนมั่งนะ ขอดูก่อน สี่ ใช่จริงด้วย ไอ้นี่คือแปดตัวตำนาน ที่กูสอย สอยไหนนะมั้ง แฮกเกอร์ ไอ้นี่ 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 สอยตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกสี่ตัวครับ ที่ยังไม่ได้สอยมันเลย อ่ะ ลองเกมนี้มั่ง นะครับ ผมไม่เล่นนะ อย่างนี้นะครับ คือไอ้สี่ตัวในตำนานเนี้ย ผมจะซื้อละ ขอตังค์แม่ซื้อ อ่ะ ในช่วงหน้าก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไม่สิ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ